ป้าลงมาหน่อย
ไม่เป็นไรค่ะ
หนูอยากกอดป้าจังเลยหนูคิดถึงป้าสุดเลยนะอย่าให้พ่อลงรถเลยนะป๊า
ใช่มารักหนูมากๆเลยนะเดี๋ยวพ่อไปก่อนเขามอง
ป๊าอย่าให้มีมานะ
อืม แหมรักจังมาเลยหนูเก็บอาวุธก่อนได้ไหม
ป้า เธอขวดนมไง
อ๋อจะโชว์ขวดนม
ว่ามันเก่าแล้วอะไรเงี้ย
หลินกับโฟโต้ไปกับปาไหมคนละรอบไปจกแคปมาให้พี่เขาดีกว่าไป เฮ้ยไอ้ลินข้าวเต็มตัวไม่เคยรอดเลย
ป้าเป็นอะไรตายอ่ะ
หิวข้าวดี
ทำไมเขาไม่กินข้าวอ่ะเราต้องคาดบศพเขาก่อนไหม
กินข้าวอีกแล้วอ่ะ ได้ได้ได้
กดเคสเลยเอาให้วุ่นวายเลย
มา มา ใจไปซะก็ดี
ดูมันดูมันดูมัน
สมบัติได้สมบัติได้
รักกันมาก
เรามาแบ่งกันไหม
จะร้องไห้เลยนะ
ของในตู้ของในรถเงินในบัญชีเขาจะแบ่งให้เราหรือเปล่าอ่ะในป้าไม่น่าเลย
เดี๋ยวลองโทรถามนี้ดีกว่า
มันร้ายเหมือนกันนะไอเด็กเนี้ยแล้วหมอมาแล้ว
เอาไปดีแล้วอ่ะ
อ๋ออ๋อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูชุบเองค่ะ
คุณหมอ
แต่มาแล้วไงขอใช้เวน
มันใส่บินคูณสองเอาไปโรงพยาบาลอันนี้เสียงในหัวนะคือแบบเสียงรอบๆตัวแบบวิญญาณ
อ๋อโอเค หนูยอมใส่บินคูณสอง
หมอครับ
ไม่เอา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 ไปไปขึ้นรถไปเลย
ดีกว่า
ใส่
ขึ้นรถไปเลยลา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 ไปเร็ว
บอกว่า
ไปเลยกิดไปเลยเออไปเลยไปเลยหูจะแตกก็ไปเลยเออเออ
คูณสองสอง
เร็วเร็ว
โรคจิตปะเนี่ยที่ไปทีทีนี้ <laughs> อ๋อไปเด็กยุมหัวกันหรือไง
เร็วเร็ว